ครับต่อไปครับเป็นโครงการวิจัยกรณีศึกษาในหัวข้อเรื่องการพัฒนาไส้กรอกปลาดุกโปรตีนสูงเพื่อสุขภาพ ของคุณจารุวรรณวิชัยพรหมครับขอเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนางสาวจารุวรรณวิชัยพรหมนะคะ จากกสนะคะ ก็คือจะเป็นงานวิจัยที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นงานการพัฒนาไส้กรอกปลาดุกโปรตีนสูงเพื่อสุขภาพค่ะสำหรับภารกิจหลักของกองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่ได้มาจากผู้ประกอบการนะคะที่เขาทำการผลิตตัวไส้กรอกปลาดุกอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเนื้อสัมผัสอะค่ะ เรานำปัญหาตรงนี้ค่ะมาต่อยอดเป็นงานวิจัย โดยพัฒนาเป็นไส้กรอกโปรตีนสูงที่ทำจากปลาดุกนะคะ เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ได้เนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกับไส้กรอกในท้องตลาดอะค่ะค่ะสำหรับตัว output นะคะ เราก็จะได้สูตรต้นแบบสำหรับเป็นไส้กรอกปลาโปรตีนสูงค่ะ แล้วก็ตัว บทความวิชาการหนึ่งหนึ่งเรื่องนะคะ และในส่วนของ outcome ก็จะเป็น user ที่เราเป้าหลักของเราก็คือจะเป็นผู้ประกอบการแปรรูปสัตว์น้ำค่ะ ที่เขาทำการผลิตไส้กรอกอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นกลุ่มอื่นที่ มีการผลิตผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ในส่วนในส่วนนี้ค่ะก็คือมองว่าตัวสิ่งที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการก็คือเขาสามารถจะทำกำไรจากการขายสินค้าตัวนี้ได้เพิ่มขึ้นค่ะ จากเดิมถ้าเขาขายไส้กรอกอย่างสมมุติว่ากิโลละสามร้อยห้าสิบเขาอาจจะขายได้ในราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยหรือห้าร้อยเพราะว่าตัวนี้ค่ะเราต้องการจะให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นในกลุ่มของ เฉพาะกลุ่มอะค่ะที่เป็นสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายหรือกลุ่มผู้ที่ต้องการโปรตีนสูงค่ะ ค่ะในด้านเศรษฐกิจก็คืออ่าก็คือในเรื่องของกำไร อาจจะได้สูงขึ้นนะคะและในทางในทางด้านสังคมก็คือมองว่า ผู้บริโภคเนี่ยค่ะสามารถที่จะเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะว่าตัวไส้กรอกในสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีการใส่สารพวกไนเตรตไนไตรท์หรือสารกันเสียค่ะค่ะเท่านี้
ก็เหมือนโครงการต้มซีอิ๊วเมื่อเช้าใช่ไหม <laughs> เหมือนเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามก่อนว่าผู้ประกอบการเนี่ยเดิมเขาผลิตอะไร
ตรงตรงนี้เขาจะเป็นแปรรูปปลาดุกอยู่แล้วค่ะ ก็คือเขาจะมีเรื่องของการทำปลาดุกเส้นปลาดุกแดดเดียว
อ่า
แล้วก็ไส้กรอกปลาดุกค่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
แต่ว่าตัวไส้กรอกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของผลิตภัณฑ์ ก็คือเนื้อสัมผัสตัวเนื้อไส้กรอก
อ๋อเขาก็เคยทำไส้กรอกด้วย
ใช่ค่ะตัวเนื้อเนื้อไส้กรอกเขาอะค่ะมันยังไม่ได้คุณภาพตามที่เขาต้องการ เขาก็เลยมาปรึกษากับทางกองอะค่ะอยากให้เราช่วยในการพัฒนาเนื้อสัมผัสตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นคู่เทียบคือ เป็นไส้กรอกปลาดุกแบบเดิมเทคนิคเดิมนะอ่าไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์อื่นของปลาดุก
ใช่ ใช่
ถูกต้องไหมเพราะเขา
ใช่
pain point ของเขาคือเนื้อสัมผัสไม่ดี
ใช่ค่ะ
เอ่อเราไปทำให้เนื้อสัมผัสดีถูกใจผู้บริโภคนะครับตลาดยอมรับ
ค่ะ
นะโอเคครับเอ่อก็ ผลผลิตที่หนึ่งก็คือสูตรในการผลิตไส้กรอกปลาโปรตีนสูงนะครับแล้วก็มีบทความตีพิมพ์หนึ่งฉบับนะเอ่อ user ก็ผู้ประกอบการแปรรูปปลาดุกเลยไหม
ใช่ค่ะ
อ่าปลาดุกเลยไม่ต้องสัตว์น้ำอ่ะ
ได้
เอ่อคำว่า user หนึ่งเอาออก มีอยู่เจ้าเดียว แปรรูปปลาดุก
แต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นที่เขาสนใจก็สามารถจะทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
อ่าก็คือมันจะ spill over มาเจ้าอื่นๆด้วยก็คือรวมอยู่ในผู้ประกอบการนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็เชนไม่ต้องมีคำว่าผู้ประกอบการแล้วบาสเพราะว่า ก็คือกำไรเพิ่มขึ้นไปเลย เอามีออก อ่า กำไรเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคการผลิตไส้กรอกปลาแบบเดิมโอเคนะ
ค่ะ
อ่าจบเพราะฉะนั้นเริ่มทำปีหกสี่ อ่าทำไมมันตั้งสองปีอ่ะ อ๋อสองปีแล้วก็ปีนี้เขาเริ่มผลิตยัง
ยังไม่ได้เริ่มค่ะ คือเราเพิ่งเอ่อคือจริงๆแล้วว่ากลุ่มที่เราไปไปได้ปัญหามาจากกลุ่มเขาอะนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าณเวลาเนี้ยเขากลับกลายเป็นว่าไปผลิตผลิตภัณฑ์อื่นซะเยอะมากกว่าค่ะ
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ได้เริ่มผลิตตัวไส้กรอกตัวนี้ ก็จะมีกลุ่มอื่นที่เขาสนใจแล้วเขาก็บอกว่าอาจจะเริ่มผลิตในอีกอาจจะปีหรือสองปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ตีเป็นหกแปด
ใช่
นะฮะอ่าหกแปด บวกไปอีกห้าปีหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสอง โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ impact ทางเศรษฐกิจก็คือผลตอบแทนสุทธิทางเศรษฐกิจของกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปไส้กรอกปลา นะฮะมีมูลค่าสูงขึ้น โอเคอ่ะไป Excel เลยง่าย อ่ะโครงการขายของนี่ทำง่าย <laughs> โอ้ยเขาทำมาแล้วด้วยนะโอ้กลุ่มนี้ต้องตบมือให้หน่อย <laughs> อ่าลงทุนไป สามแสนสอง เอ้ย สามแสนสี่ เอฟ เอฟ
ใช่ค่ะมันเป็นสองปีค่ะปีละประมาณแสนกว่าๆค่ะ
เริ่มหกสี่เอ่อหกสี่นี่คือ สามแสนห้า
เอ่อหกสี่มันจะเป็นแสนแสนห้าค่ะแสนห้าแสนห้าหกหกค่ะ
แสนสองหรือแสนห้าหกสี่
หนึ่งหนึ่งห้าหกแปดศูนย์ศูนย์ค่ะ ปีที่หนึ่ง
หนึ่งห้าหกแปดศูนย์ศูนย์คือหกสี่บาทอ่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็หกห้า หนึ่งแปดหกศูนย์ศูนย์ ใส่ตามปีนะใส่ตรงๆ
อันนี้มี เอฟ เอฟ
และไอ้ข้างล่างอะไรอ๋อ เอฟ เอฟ ก็คือมีค่าเสียโอกาสของนักวิจัย
ต้องคิด สองปี
โอ้ต้นทุนต้นทุนห้าห้าแสนหกนะฮะ ไอ้สี่ข้างบนคืออะไรสี่อ๋อพื้นที่เลี้ยง โอ้จากสี่เพิ่มเป็นร้อยเลยเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะมันผู้ประกอบการมันมาเลี้ยงอะไรอ่ะ ต้องเอากิโลกรัมที่เขาผลิตแล้วแปรรูปได้อ่ะ ขายได้ด้วย ไม่เกี่ยวกับเลี้ยงละ เลี้ยงก็คือ ใครเลี้ยงฉันไม่สนใจฉันไปซื้อมาหรือฉันเลี้ยงเองแล้วก็แปรรูปเองเพราะฉะนั้น adoption คือยอดขายปลาดุกแปรรูป ยอดขายไส้กรอกปลา อาบาสเปลี่ยนเป็นยอดขายไส้กรอกปลา
น่าจะต้องต้องเป็นอีกเซลล์ไหมคะอาจารย์ที่ทำไว้
ไหนเซลล์ไหน
น่าเป็นอีกชีตหนึ่งอะค่ะ น่าจะใช่อีกชีตหนึ่ง
เออทำไมต้องส่องชี้ดังงง
อ๋อเขาเอาอันนี้อันนี้นะเป็นเซลล์ต้น ต้นฉบับ ตัวอย่าง
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยไม่งั้นงงตายเลย เอาตามของเราไปก่อน <laughs>
อันนี้มีมี เอฟ เอฟ ไหมครับ
ไม่เอาของเราตะกี้เนี้ยที่ทำตะกี้เนี้ยเออของ
เอาวาง วางไป
ตาลายหมดแล้ว
เออ
เอฟ เอ ไม่มีใช่ไหม
นี่มันก็เป็น เอฟ เอฟ อยู่ไม่ใช่หรอ
เป็นสกสว
อ๋อเหรอโอเคเอาออก
อ่ะสรุปทุนได้จากอะไร
สกสว
ใช่ค่ะสกส
แล้วเป็นเอฟ เอฟ ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ เอฟ เอฟ คิดคิดไอ้นั่นไม่ได้คิดเอ่อค่าเสียโอกาสไม่ได้ ถ้าเป็น เอฟ เอฟ เท่านั้นหรือว่าเอ่อที่ได้จากกรม แบบเอ่อ เอฟ เอฟ เขาจะไม่เขาจะไม่ให้ค่าตอบแทนนักวิจัย
ค่ะพอดีเมื่อกี้พี่เอเขากระซิบว่าเป็น เอฟ เอฟ ค่ะ
เอฟ เอฟ หรือไม่ F เอฟ เอฟ บาร์ฉะนั้นถูกแล้วอ่ะ เอฟ เอฟ สกสว เอฟ เอฟ
แสนสองเหมือนเดิม
แสนสอง
ลอง back back สิ
ก็คือหกเดือนใช่ไหมเดือนละ สองพัน อ่า แล้วคุณนักวิจัยกี่คนนะนักวิจัยสิบคนเหรอ
สองค่ะ นักวิจัยสองคน
ไม่เมื่อกี้ก็ทำแสนสอง
แสนสองมาจากไหนนะแสนสองอะ
โครงการเดิม
อ๋อ
ปีหนึ่งใช่ไหมครับสอง
เอาเอาค่าเสียโอกาสที่ไปทำเข้มข้นเลยอะกี่เดือน หกเดือนวะได้ไหม
ประมาณได้
อ่าหกเดือนนักวิจัยกี่ท่าน
สองค่ะ
อ่านักวิจัยสองท่านค่าเสียโอกาสท่านละ สองพัน บาทอ่าก็เป็น สองหมื่นสี่พัน โอเคแล้วนะอ่า โอเคค่าตัวนักวิจัยบัตรระบุด้วยสองคนคนละ สองพัน บาทต่อเดือนหกเดือน สองคนคนละ คนละ สองพัน บาทต่อเดือน อืมคิดหกเดือน จำนวนหกเดือนอ่านั่นแหละถูกแล้ว อ่าโอเคอ่ะ ทีนี้ยอดขายตะกี้เริ่มปีอะไรนะหกแปด ยอดขายเอายอดขายเลย
แปดลบไปตรงหกเจ็ดออก ตรงหกพันหกเจ็ดเอาออก
เอาตัวเลขทั้งหมดที่เขาใส่มาเอาออกให้หมด เพราะเขาก็คิดเป็นอะไรอ่ะเป็นพื้นที่การผลิตอะ
เปล่านี่เป็นผลผลิตคนละกิจการแม็กแม็กแม็กลบลบ
อันนี้อันอ้าวนี้ หกพัน กิโลนี่คือไส้กรอกแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะมองว่าเขาผลิตได้ประมาณปีละหกหกพันกิโลค่ะ ต่อต่อ
ผลิตไม่เอานะต้องบอกว่าขายได้ด้วย
อ๋อ
ผลิตและขายได้ หกพัน กิโลต่อปี
ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็น
กำไรก็คือถ้าเขาขายได้กำไรหนึ่งร้อยสี่สิบต่อกิโลล่ะครับ
กำไรนี่หรือราคาขายกิโลละร้อยสี่สิบ
อ่ากำไรค่ะเพราะว่าต้นทุนจริงๆแล้วอะถ้าคิดถ้าคิดค่าต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียวมันจะตกประมาณกิโลละยี่ อ่าสองร้อยสิบค่ะ แต่ถ้าบวกเข้าไปเป็นพวกมีค่าอื่นๆหนูคิดว่าน่าจะ
อาบาสเพิ่มเพิ่มให้เขาอีกปีหนึ่งเป็นห้าปี
ขายได้ประมาณสักกิโลละสี่ร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้น่าจะได้อยู่ค่ะ
แต่แสดงว่าเขาเข้าใจ concept แล้วนะกลุ่มเนี้ยเออ
เออนี่ไงเขาเขาทำมาโอเคละเนี่ยเดี๋ยวลองดูข้างล่างว่าได้เท่าไหร่
ไอ้หนึ่งหนึ่งข้างบนคืออะไรอ่ะไอ้หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาออก
หนึ่งกลุ่มหรือว่ายังไง
หนึ่งรายผู้ประกอบ
ใช่ค่ะตอนนั้นเข้าใจ
อ๋อ
การ
เข้าใจว่าหนึ่งลายค่ะ
อ๋ออ๋อ จะหนึ่งลายสองลายสามลาย
ช่างมัน
มันก็มาปรากฏรวมกันเป็นยอดขายรวมที่เป็นกิโลกรัมเนาะ
อันไหนเลื่อนเลื่อนลงไปดูข้างล่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา edit ตรงนี้
อันนี้ contribution เท่าไหร่
เออใช่เดี๋ยวต้องเพิ่ม contribution อีก อ๋อเขาใส่มาแล้ว ศูนย์จุดห้า
อ่า รอดไหม
เลื่อนลงมาดู
อ่ามีข้างล่างอีกเหรอ
รอดรอดรอดแล้ว นี่ไง
เออสวยด้วย อ่ะแปลผล
ค่ะก็ แอบจดมาแล้วค่ะ <laughs> เอ็น พี วี ก็คือผลลัพธ์ผลกระทบนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะคะ ในส่วนของความสามารถในการสร้างประโยชน์ก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่าค่ะ แล้วก็ในเรื่องของผลประโยชน์สุทธิเฉลี่ยก็คือร้อยละ แปดจุดสาม ต่อปีค่ะ
ฮะอ่าก็เอ่ออธิบายมันสมบูรณ์ก็คือว่า เอ่อในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือ เจ็ดสิบสอง บาท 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 เจ็ดสิบสอง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของระยะเวลาการประเมินผลเนาะ เอ่อพบว่าโครงการวิจัยนี้สามารถสร้างผลลัพธ์ผลกระทบคิดเป็นมูลค่า หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ โดยมีค่า บี ซี อาร์ หรือ เอส อาร์ ไอ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็คือว่าโครงการนี้สามารถสร้างผลประโยชน์คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่าของต้นทุนวิจัย และมีค่า ไอ อาร์ อาร์ เท่ากับ แปดจุดสาม ก็คือผลประโยชน์สุทธิของโครงการนี้เฉลี่ยปีละ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งนี้อยู่บนเงื่อนไขที่ว่า เอ่อพอไปส่งเสริมแล้วผู้ประกอบการสามารถขายผลผลิตได้ปีละ หกพัน กิโลกรัม โดยได้กำไรส่วนต่างที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กำไรส่วนต่างนะ
ค่ะ
ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เอ่อภายใต้ contribution จากโครงการวิจัยนี้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นตัวเลข สาม ตัวนี้มา ถือว่าผ่านเกณฑ์การสร้างผลลัพธ์ผลกระทบ โอเคครับ
ขอขอสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะ ถ้าเป็นในกรณีที่เอ่อถ้าถ้าผู้ผลิตอะค่ะเขาผลิตสัตว์น้ำอื่นแล้วยังไม่เคยผลิตในตัวนี้เลยแล้วเขาต้องลงทุนในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะคิดจากอะไรอะค่ะคิดยังไงต้องมี
ก็คือพูดง่ายๆเหมือนโครงการเมื่อเช้าเขาถามว่าจะเพิ่มรายการผลิตพูดง่ายๆใช่ไหม
ราคาต้นทุนเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มไหม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปคิดก่อนว่าเขามีทางเลือกอะไรไหมนอกจากจะผลิตไส้กรอก เออเขาอาจจะไปผลิตนู่นผลิตนี่เขาจะต้องมานั่งคิดแต่ละอย่างนะกำไรต่อหน่วยเท่าไหร่ในการลงทุนอะไรทุกสิ่งอย่างอ่ะจะลงทุนเครื่องจักรจะลงทุนอะไรต่างๆนานาสุดท้ายแล้วหลงจ้งเนี่ยเขาเรียกผ่านการวิเคราะห์โครงการ Project Analysis หรือ Project Feasibility Analysis มันจะออกมาว่าจะได้เป็น กำไรต่อหน่วยต่อกิโลในที่นี้คือต่อกิโลกำไรต่อกิโลถ้าผลิตเป็นปลาดุกตากแห้ง กำไรต่อกิโลถ้าเป็นไส้กรอกปลาดุกอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อก็คือเขาต้องพิจารณาจากจุดคุ้มทุนของเขาว่าเขาควรจะไปทำใหม่หรือว่าเอาผลิตภัณฑ์เดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่หรือว่าเขาจะอยู่เฉยๆดี ไม่ต้องเพิ่มรายการผลิตเออเพราะนั้นนักธุรกิจก็คือ เมื่อคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรเพิ่มเติมคุณต้องได้มากกว่าเดิม แล้วก็ภายใน choice ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย คุณก็ต้องเลือก choice ที่ทำให้ได้กำไรสูงสุด จบเลย นี่คือเป็น common sense ของนักธุรกิจอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเอออย่างเช่นอาจารย์อ่ะจะทำรายได้เสริมนอกจากเป็นนักวิชาการประมง อาจารย์คิดว่าจะทำอะไร เออ ขายของออนไลน์อ่าหรือว่าจะทำอะไร หรือว่าจะขายคุกกี้อ่าสมมุติมีสองทางเลือก เพราะฉะนั้นแต่ละทางเลือกอ่ะกำไรเท่าไหร่ ขายของออนไลน์คุณก็ต้องมีต้นทุนค่าซื้อของใช่ไหม มีต้นทุนแรงงานตัวเองด้วยค่าเสียโอกาส แทนที่จะไปพักผ่อนนอนหลับสบายต้องมานั่งไลฟ์ขายของอ่าเป็นต้นทุนนะอ่าทำคุกกี้ก็มีค่าวัสดุค่าแรงงานของตัวเองอีก ถูกต้องไหมเออแล้วระหว่างสองอันเนี้ยอะไรมันมากกว่ากันล่ะกำไรอ่ะ อาจารย์ก็เลือกเอาอันนั้นนะเหมือนกันเลย มีคำถามเพิ่มไหมครับ อันนี้ขายของจะง่าย <laughs> ขายของ
ชื่นชมนะคะ เพราะเขาทำมาเองเลยจันแทบไม่ได้แก้เลย แต่ว่าก็คือพูดง่ายว่าโครงการนี้ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจริงนั้นต้องไปผลักดันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้มีผู้ผู้ประกอบการที่เขาสนใจ ไม่งั้นงานวิจัยเราก็จะอยู่บนหิ้งนะเสียดายโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวทวนทวนกันอันนี้ได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอขออนุญาตนะคะในใน Impact ของเขาอะค่ะตอนตอนที่พิจารณาเนี่ยมันมีตรงที่ว่าเราคิดถึงผู้บริโภคด้วยว่าผู้บริโภคมีทางเลือกในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เอ่อเราใช้คำว่าทางเลือก เพราะว่าเป็นมันไม่ได้เจาะจงเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าไงอะคะ
มองว่าไงไม่เกิดหรอกค่ะ ยกเว้นจะต้องมี clinical trial ที่บอก เราไม่กินนี่ปลาดุกไส้กรอกนี้เราก็กินอย่างอื่นน่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าการกินปลาดุกไส้กรอกที่ทำขึ้นจากโครงการวิจัยนี้ มันจะดีกว่าอันอื่น ถ้ามี clinical trial พิสูจน์อย่างชัดเจน เราเคลม ไม่มีไม่ต้องเคลมเลย ไม่รู้จริงเปล่าก็ไม่รู้
แต่แต่เราบอกว่ามันมันผู้บริโภคไม่ได้ไม่ได้บริโภคนะคะคือมีทางเลือกเฉย
ก็ไม่ได้เกิด benefit อะไร มีทางเลือกตกลงได้กินเปล่า
ๆอ๋อ โอเคไปไม่ถึงก็
ไม่ถึง
ไป
คืองาน
ค่ะไกลไปนิดนึง
ไม่ถึง
โอเค
มีทางเลือกก็คือเหมือนมีข้อมูลน่ะใช่ไหมก็คือได้แค่ผลผลิตเป็นการแสดงผลผลิตของงานวิจัยชิ้นนี้ว่ามีไส้กรอกปลาแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ก็คือเขาได้รับข้อมูลเฉยๆจบเลย ยังไม่ได้ไปกินหรือไม่กินอะไรก็แล้วแต่
แล้วของยังไม่เกิดเลยนะ ที่ที่เคยนำเสนอไปตั้งแต่ครั้งแรกอะ่ะ ทุกคนเลยเนี่ยนักวิจัยส่วนใหญ่เวลาทำงานพวกนี้ก็จะเขียนเคลมเลยผู้บริโภคจะนั่นได้นี่ และคิดดูว่ายังไม่มีผู้ประกอบการสักหนึ่งรายเลยอยากจะผลิตขายทำผู้บริโภคจะได้ประโยชน์นะผู้บริโภคยังไม่รู้จะไปหาซื้อกินที่ไหนเลย
ขอเสริมนิดนึงครับก็คือไอ้ไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเรามีทางเลือกให้ผู้บริโภคเนี่ยอันนี้คือจากมุมมองของเราเนาะเราให้คุณค่ากับทางเลือกที่ผู้บริโภคมีเพิ่มขึ้น
ไกลไป
แต่จากมุมมองนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยต้องดูจากมุมมองผู้บริโภค ว่าเขาให้คุณค่ากับทางเลือกนี้หรือเปล่า ถ้าเขาให้คุณค่ากับทางเลือกใหม่อันเนี้ย คุณค่าตัวเนี้ยมันจะสะท้อนผ่านตัวเงินที่เขายอมจ่าย สำหรับไอ้สินค้าตัวเนี้ยนะครับ ถ้ามันไม่มียอดขายหรือยอดขายต่ำอะไรก็แสดงว่าเขาไม่ให้คุณค่านะครับในเศรษฐศาสตร์จะเอาผู้บริโภคเป็นตัวตั้ง
อาจารย์คะงั้นถามต่ออีกนิดสมมุติว่าในในงานวิจัยเนี่ยเรามีกิจกรรมเพิ่มที่ที่เราสอบถามไอ้ความเต็มใจจ่ายกับผู้บริโภคด้วยเนี่ยค่ะแล้วผลออกมาก็คือเขามีความเต็มใจจ่ายอย่างเงี้ยเราสามารถ Impact เราสามารถถึง ถึงได้ไหมคะ
มันอยู่ในราคาอยู่แล้วเนาะความจริงอันนี้ก็คือ เอ่อมันมีราคาของมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยพอราคาตัวเนี้ย มันเป็นราคาที่น่าจะต่ำกว่า willingness to pay เนาะ ถูกไหมฮะ willingness to pay ที่ได้มาสูงกว่าราคาตัวนี้ไหมฮะ
เอ่อไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดคิดคิดแต่ว่าถ้าสมมุติเราเรามีกิจกรรมนี้ขึ้นมา
อ๋อยังอ๋อยังไม่ได้ทำ คือ คือในทางเศรษฐศาสตร์ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำ willingness to pay เพราะว่าในเมื่อมันจะมีตลาดจริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสังเกต willingness to pay ของเขาได้เลย ดีกว่า willingness to pay ที่เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะจ่าย นักเศรษฐศาสตร์จะเชื่อข้อมูลที่เขาควักจริงมากกว่า ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Willingness to pay เอาไว้ทำเรื่อง non market goods ไอ้นี่มัน market goods ไม่ต้องทำ มันมีราคาตลาดชัดเจน
ราคามันเป็นตัวสะท้อนขั้นต่ำของความยินดีที่จะจ่ายอยู่แล้วเออ เพราะว่าถ้าเกิด ไม่ไม่ซื้อราคาเนี้ยก็คือไม่ตั้งราคาเนี้ยเขาก็ไม่ซื้อหรอก อืม ก็คือเขาต้องการกิน ไส้กรอกปลาที่ราคานี้แสดงว่าเขายินดีที่จะจ่ายเพื่อกินเนี่ยที่ราคานี้ เออ ตะกี้เห็นมีอีกท่านหนึ่งจะถาม อาจารย์จะถาม
อ๋อจริงๆแล้วเมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญฝนก็ถามไปแล้วนะแต่ว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเรามีการ สำรวจตลาดหมายถึงว่าให้เขา ให้เขามา
วิจัยตลาด
ใช่
อ่า
อันนั้นอะแล้วเราเอามาใช้ประโยชน์
มันจะปรากฏในรูปของยอดขาย ก็คือว่าถ้าเรามีสมมุติมีอีกเฟสหนึ่งนะงานวิจัยอีกเฟสเป็นงานเชิงการตลาดว่ามันควรจะไปขายใครควรจะตั้งราคาเท่าไหร่ควรจะขายได้เท่าไหนอะไรยังไงนั่นน่ะสุดสุดท้ายมันจะปรากฏอยู่ตรงยอดขาย เพราะว่าถ้าทำงานทางการตลาดแล้วเรารู้ว่าเราจะไปขายใครเราจะไปตั้งราคาเท่าไหร่จะขายที่ไหนอะไรต่างๆนานาสุดท้ายปรากฏอยู่ที่ยอดขายเลยครับ จาก หกพัน อาจจะเหลือเป็นหมื่นหนึ่งก็ได้หมื่นกิโลอ่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ assume ว่า ขายตามที่เขา มีศักยภาพที่จะขาย ตามนั้น แต่ถ้าเราเพิ่มอีกเฟสหนึ่งเป็นงานวิจัยอีกเฟสหนึ่งเป็นงานด้านการตลาดเลยเจาะเรื่องการตลาด ไปขายผู้บริโภคที่รักสุขภาพอะไรต่างๆนานา เพราะนั้นยอดขายเขาจะโตขึ้น ประมาณนั้น มีคำถามเพิ่มอีกโครงการอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปปูม้าระหว่างที่รอรอนิดนึงนะคะ ก็คือ อ่าเดี๋ยวปูม้าจบก่อน เดี๋ยวเราจะได้wrap up ทีเดียวอ่ะเชิญค่ะเชิญ
เชิญปูม้าปูม้า
ครับขอบคุณมากครับ ครับต่อไปครับ โครงการสุดท้ายของวันนี้ครับ